เราเคยมีความสุขเราเคยมีความทุกข์ เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขดับไปเราสังเกตทุกครั้งไหม ไม่ทัน นะเราไม่ทัน พอเราไม่ได้ ไม่ได้หมั่นสังเกต ความสุขเกิดความสุขดับเราจะมีปัญญาเห็นไหมว่าสุขไม่ใช่เรา มันก็ไม่เห็นไง ใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยถอนความยึดมั่นจาก สุขเวทนาไม่ได้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเราไม่หมั่นสร้างเหตุเห็นการเกิดการดับ การหมั่นสร้างเหตุก็คือเราต้องสังเกต สุขเกิดมาปุ๊บเนี่ย ถึงมันยังไม่ดับ เราก็ต้องดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ทุกข์เหมือนกันทุกข์เกิดมา เราก็ดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ไม่มีทุกข์แช่อยู่ตลอดทั้งวันทุกวินาที เดี๋ยวก็เปลี่ยนดับ เดี๋ยวทุกข์ใหม่เกิด ทุกข์ใหม่ดับ ทุกข์ใหม่อีกเกิด ทุกข์นั้นก็ดับอีกเห็นสุขเกิดดับเรื่อยๆมากพอพระองค์บอกว่าราคานุสัยจะดับไป ราคานุสัยอย่างที่บอกแล้ว เลยสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอีก ซัดเข้าไปเจ็ดข้อนะวางอุเบกขาได้ไหมก็ได้อยู่แต่อุเบกขานั้นก็ยังเป็นอวิชชานุสัย จะวางอุเบกขาได้ต้องฝึกอุเบกขา ต้องรู้จักสุขรู้จักทุกข์ และวางสุขและวางทุกข์ถึงจะเข้าสู่อุเบกขาได้ทีนี้ถ้าไม่วางสุขวางทุกข์เนี่ยจิตคนเราเนี่ยจะเป็นจิตที่เฉยๆอยู่เนี่ยค่อนข้างยากวันวันหนึ่งมันจะสุขทุกข์สุขทุกข์อยู่ตลอดเลยนะพอผัสสะใหม่มาปุ๊บมันก็ติมันก็ชมใช่ไหมอ่าสัมผัสเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมีพอใจไม่พอใจเกิดตลอดเลยซึ่งเราต้องฝึกอุเบกขาไงอยากจะติไม่ติเฉยๆอยากจะชมไม่ชมเฉยๆอ่าใช่ไหมมันปรุงขึ้นมาสัมผัสปรุงมาแล้วโอ้วันนี้คนนี้แต่งตัวสวยจังเลยไม่ชมดีกว่าอุเบกขาก็ต้องฝึกวาง วันนี้อาหารอร่อยจังเลย เฉยๆดีกว่า เนี่ยคนไม่ค่อยสังเกตนะปัญหาคือคนไม่ค่อยสังเกตเมื่อไม่สังเกตนั่นแสดงว่าเรามีนันทิในมันเรากำลังเพลิดเพลินในมันนี่จึงเป็นเหตุให้เราเนี่ยปล่อยวางมันไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยวางทีละเรื่อง ถ้าเราปล่อยวางรวบทั้งหมดไม่ได้เนี่ยให้ปล่อยวางทีละเรื่องและเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของกายเพราะหยาบสุดแล้วได้ยินมาได้เห็นมาอย่างเงี้ยเราก็วางฝึกวางฝึกวางเรื่อยๆเพราะทางใจมันเร็วไงเราก็ฝึกวางทางกายก่อนเขานินทามาก็เฉยๆนะ อดทนยากอยู่ เขาชมมาก็เฉยๆว่าเขาได้ชม หรือกระทำต่อขันธ์ของเราเท่านั้นเขากระทำต่อขันธ์ห้านะไม่โดนเราหรอกเพราะเราไม่มีในขันธ์ห้าถ้าเธออยู่อุเบกขาแล้ว นะการทิ่มแทงกันด้วยหอกปากจะไม่ปรากฏโลกนี้จะสงบสุข นะ